เพลง demo นะครับก็คือ เป็นเพลงที่เราเนี่ยแต่งขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอกนะครับ demo อย่างง่ายก็คือการเล่นกีตาร์นะครับดึงแล้วก็ร้องเพลงไป สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องง่ายๆ แล้วก็ คิดว่าจะพูดได้เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ให้มือใหม่หรือว่าผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นทำเพลงนะครับ ได้เข้าใจนะครับว่า demo คืออะไร เพลง demo ดนตรี demo คืออะไร แล้วก็ ดนตรี master เพลง master คืออะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่เรียงตามลำดับกันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบ คำว่า demo หรือว่าตัวอย่างอะไรต่างๆเนี่ยให้ทุกคนนะครับเข้าใจนะครับ เพลง demo นะครับก็คือ เป็นเพลงที่เราเนี่ยแต่งขึ้นมานะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปทำอะไรหรอกนะครับ demo อย่างง่ายก็คือการเล่นกีตาร์นะครับดึงแล้วก็ร้องเพลงไป พอถึงท่อนโซโล่หรือท่อนเมโลดี้สำคัญเราอาจจะผิวปากขึ้นมา อาจจะลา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 อะไรขึ้นมานะครับคือทำเพื่อเป็น guideline นะครับ เพื่อที่จะเอา demo เนี่ย ส่งไปให้คนทำเพลงเนี่ยเขาเรียบเรียงดนตรี ทำ master ให้อันนี้อะไรก็แล้วแต่นี่คือ demo แบบว่าง่ายที่สุดนะครับ demo ดีๆหน่อยก็คือใครที่ใช้คอมพิวเตอร์เป็นนะครับ อย่างที่2 demo ที่ดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นการเรียบเรียงดนตรีนะครับ หรือว่าเรียบเรียงเสียงประสานนั่นเอง ก็จะมี อาจจะมีกลองขึ้นมา กีตาร์เบสหรือว่าเสียงอะไรต่างๆนะครับ ที่เรา อัดลงไปหรือจิ้มจิ้มเขียนอยู่ในคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้คือ demo เพลงเต็มนะครับ แต่ว่าไม่ได้ mix อะไรนะครับ ไม่ได้ mix ไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือทำมันขึ้นมาเหมือนเราเข้าเอาง่ายๆก็คือเหมือนเราไปเข้าห้องซ้อมดนตรี แล้วเราก็เริ่มเล่นเพลงที่เราแต่งขึ้นมาเนี่ยเพลงนึงอันนี้คือ demo อย่างที่2นะครับคือ demo นะครับ อย่างที่3เลย demo อย่างที่3ก็คือ การที่เราแต่งเพลงแล้วเขียนกลองอะไรลงไปในโปรแกรม Cubase ป้อนข้อมูลเข้าไปอัดดนตรีสดเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นเพลงเต็ม อันนี้ก็ถือว่าคือ demo นะครับ ก็ยังเป็น demo อยู่ ยังไม่ได้ mix อะไร ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลย ก็คืออัดเข้าไปให้มันเป็นเพลงเต็มให้มันมีดนตรีทั้งแท่งขึ้นมานะครับ อันนี้คือ demo sound ก็จะไม่ได้หวือหวาอะไรมากนะครับ sound ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ฟังได้เป็นเพลงเต็มนะครับ ก็อาจจะ mix คร่าวๆนิดๆหน่อยๆ อันนี้คือ demo นะครับ ถ้าย้อนกลับไปสมัยในอดีตนะครับ ส่วนมากเขาจะทำ demo นะครับไปส่งค่ายเพลงนะครับ สมมุติว่าค่ายเพลงเนี่ยรับพิจารณาแล้วเขาก็จะเอา demo นั้นเนี่ยไปทำเป็นเพลง master ให้เรานะครับ ก็คือเอาไปเรียบเรียงดนตรีใหม่ อัดอย่างดีเลยอัดใส่ Audio Interface Sound Card อัดอย่างดี เรียบเรียงใส่นู่นนี่นั่น แล้วก็ไปอัดร้อง ในห้องอัดอย่างดีเลยนะครับ ก็กลายเป็นเพลง master เดี๋ยวเราจะมาพูดเพลง master ทีหลังนะครับ ตอนนี้เราพูด หายใจไม่อิ่มครับพี่น้องเพลง demo ก่อนนะครับผม demo มันก็อาจจะ sound ไม่ได้ดีอะไรมากถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เดโมเพลงถ้าเปรียบเทียบกับหนังภาพยนตร์ นะครับก็เปรียบเทียบแบบนี้ง่ายๆครับก็คือ ซาวสมมุตินะ สมมุติมันจะมีหนังเรื่องนึงใช่ไหมครับเป็นหนังที่แบบอยู่ในโรงแบบเสียงโคตรดีเลยบึ้งบังดึงดังอันนี้คือหนัง master เนาะเข้าใจเนาะนี่คือหนัง master แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาโทรศัพท์ไปถ่ายเป็นหนังซูมออกมาเนี่ยเสียงก็จะ drop ลงมาช่องแช่งช่องแช่งไม่ชัด นะครับแล้วเอาแต่ก็เอามาดูได้เป็น ดูเป็น guideline เป็นตัวอย่างได้อันนั้นคือ เปรียบเทียบง่ายๆคือ demo ก็เหมือนรถยนต์นะครับก่อนที่เราจะทำสร้างรถยนต์เราต้องมีโมเดลก่อนเป็นตัวอย่างเป็นโครงสร้างขึ้นมาเป็นรถของเล่น ก่อนที่เราจะไปทำเป็นรถคันใหญ่ขับจริงๆนะครับนี่คือจำกัดความคำว่า demo ก็คือตัวอย่างเพลงนั่นเองนะครับคือการเรียบเรียงไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแต่นะครับเรียบเรียงขึ้นมาอันนี้คือ demo นะครับ ส่วนเพลง master ตอนนี้เรามาถึงเพลง master แล้วนะครับอาจจะยาวหน่อยแต่ก็ทนฟังผมหน่อยนะครับ master นะครับก็คือการบันทึกเสียงแบบว่าอัดจริงแบบจริงจังเลยนะครับ เข้าห้องอัดเสียงเรียบเรียงกลองเบสเปียโนสตริง หรือว่าอะไรก็ตามแต่ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นก็อัดร้องบันทึกร้องนะครับก็คืออัดร้องด้วยไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยอัดจริงเข้าไปนะครับอัดเสร็จแล้วเขาก็จะเอาเพลงเนี่ย ไปทำการ edit mix นะครับก็คือ ให้มันเกิดความชัดเจนแต่ละย่านแต่อะไรแบบไม่ให้ดนตรีเนี่ยมันตีกันชงช่างชงช่างแล้วก็ทำการเอาไปทำการ master ก็คือการ สร้างก็คือการทำความดัง ของเพลงนะครับก็คือ dynamic ความดังของเพลงนะครับซึ่งให้มันอยู่ในมาตรฐานนะครับอย่างเช่น ทำ master ความดังนี้ให้มันดังเท่าไหร่มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะครับก็อย่างเช่นนะครับถ้าเราจะทำ master ไปลง YouTube นะครับความดังที่เราจะเอา ลง YouTube เนี่ย ก็จะ เขาเรียกว่า loudness war นะฮะ loudness war นะครับผม ถ้าทำเพลงลง YouTube นะครับเราควรจะทำ master ที่-13นะครับ LUFS loop นะครับ ถ้าลง iTunes ก็-16ก็ตามตารางนี้เลยนะครับ Spo อันนี้ก็14 -14ถ้าทำเป็น CD Audio Master เนี่ยที่เราฟังในรถเป็นแผ่นแท้เนี่ยก็น่าจะประมาณ-9อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือความดังนะครับ Master เพลง Master ก็คือเป็นเพลงที่แบบว่าซาวดีมาตรฐาน นะครับ เป็นเพลงที่ ปล่อยจริงๆเลยนะครับนี่คือ Master นะครับส่วน demo นะครับซาวมันอาจจะตีกันป้องแป้งป้องแป้งตรึงตึงปงตรงตรงชึงตึงตึงปึ้งตรึงตึงปึ้งอย่างสี่นะครับเนาะอันนี้คือ demo นะครับ demo ก็เป็นเพลงแบบว่าเรียบเรียงทดลองขึ้นมาเป็น guideline ก่อนที่เราจะเอาไปทำจริงนั่นเองนะฮะนี่คือเพลง demo นะครับคิดว่าหลายคนคงเข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจก็กด dislike ไปเลยนะครับ นะฮะ <laughs> <laughs> โอ้เมาครับพี่น้องเอ้ย เอา นะครับผมก็อธิบายคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ในการทำเพลงนะครับ ทุกคนก็บางคนก็อาจจะเข้าใจบางคนก็อาจจะงงขี้เกียจฟังก็กดออกไปก็ เสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ดูไม่จบก็จะไม่เข้าใจว่า demo คืออะไรเพลง master คืออะไรนะครับสรุปนะครับสรุปเลยเราต้องมีสรุปด้วยนะครับสรุป demo ก็คือเป็นเพลงตัวอย่างทดลองนั่นเองเราสร้างขึ้นมาเป็นเพลงเต็มอยู่ในห้องซ้อม เราแต่งเพลงเราแล้วเราไปอยู่ในห้องซ้อมแล้วก็เล่นออกมาเป็นดนตรีแบบมีกลองมีกีตาร์มีโซโล่อันนั้นก็คือ demo นะครับเราก็อัดมาในมือถือ แล้วเวลานั้นเราก็ไปเข้าห้องอัดอัดจริงเลยอาจจะอัดตามลายในห้องซ้อมเลยก็ได้นะครับทำเพลง master เพื่อเอามาทำ master นะครับ อัดจริงตามในห้องซ้อมเราที่เราทำ demo กันไว้นะครับ ส่วนเพลง master ก็คืออัดจริงจังเลยจำไว้นะครับอัดแบบจริงจังเลย แล้วก็ลายนั้นแน่นอนแบบนี้แน่นอนแล้วก็ master มาปล่อยนะครับแล้วก็ sound เป็น sound คุณภาพ sound ระดับค่ายเพลงนั่นเองหรือว่าเพลงอินดี้ทั่วไปที่เราฟังกันอยู่นะครับ sound ก็ฟังแล้วสบายหูลื่นดีอันนี้คือ โอเคแต่ถ้าเป็นเพลง demo นะครับ เราก็เอาเก็บไว้ฟังหรือว่าอาจจะปล่อยก็ได้เพราะว่างบเรามีจำกัด หรือว่าเราอาจจะมีฝีมือแค่นี้เราก็พัฒนาขึ้นไป นะครับสำหรับเพลง demo นะ แต่ถ้า demo ดีๆหน่อย มันก็ดังได้นะครับ พูดถึงนะถ้า demo มันโอเคมันดีมันก็สามารถดังได้เนาะ นะครับโอเคเอาเป็นว่าหลายคนคงจะเข้าใจนะครับ demo ก็คือเพลงตัวอย่างนั่นเองเพลง master ก็คือเพลงที่เราทำความดังเนี่ยมาตรฐาน นะครับออกไปสู่สาธารณชนให้มันมีความดังเท่ากับเพลงอื่นๆนะครับเพลงค่ายไม่ว่าจะค่ายนู่นค่ายนี้ค่ายนั้นนะครับ ก็เวลาลง YouTube ก็-13นั่นแหละนะครับ ความดังก็ประมาณเท่าๆกันเวลาไปฟังก็โอเค นะฮะแต่ถ้าเป็นเพลง demo นะฮะ มันก็เป็นเพลงตัวอย่างแค่นั้นนะครับ เมาครับ <laughs> โอ้กักตัววันนี้นะ กักตัวก็ หนักไปหน่อยนะครับพี่น้องเอ้ย เนาะ อย่าถือกันครับ หวังว่าทุกคนนะ คงจะคิดถึงผมมากเลยนะช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปเท่าไหร่ เพราะผมไม่ค่อยมีเวลาเลยนะ พักผ่อนก็น้อยนะช่วงนี้ เมื่อยครับพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะอัดหน้าจอสอน มิกเสียง master อะไรพวกนี้แหละเดี๋ยวทำลงเรื่อยๆนะครับ ก็กดติดตามมาแล้วกันนะครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ขอ ลาทุกๆคนไปก่อนนะครับอย่ารำคาญกันด้วยครับ หวังว่าคงจะเข้าใจคำว่า demo กับ master นะครับผมสำหรับมือใหม่เนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ต้องลาทุกคนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ